ไอ้ทุ่นเนี้ย
เดี๋ยวผมจะตีเส้นเนี่ยเป็นสี่เส้น ตามแผนนะครับ ก็คือ มันจะเป็นระยะหวังผล ระยะหวังผลก็คือว่าจากจุดน้องจมใช่ไหมจะอยู่ประมาณช่วงที่น้องจมประมาณสัก500-600 เมตร ผมจะตีไว้แล้วก็เนี่ยเราจะวิ่งไปปุ๊บ ถ้าจะเอาละเอียดวิ่งกลับอีก ถ้าไม่เจอนะฮะวิ่งกลับอีก พอจบตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราประชุมกันอีกรอบก็ได้
แล้วทิ้งทุนสี่มุมไว้ให้รู้ว่าตรงนี้เราได้หาแล้วใช่ไหมครับ
ว่าเราจะไปแผนไหนต่อ ไม่มันจะอยู่ใน
ไม่ต้องมัน GPS มัน mark ได้
อ๋อโอเคโอ
นี้หมดเลยมันจะมีเส้น
อยู่แล้วพี่
เคโอเค
ติดตาม เราจะรู้เลยว่าเราทำงานตรงไหนไปแล้ว
ครับ
มันจะจบ ถ้าเราไปกลับสองรอบไม่เจอเนี่ย เราก็ไปต่อ step ที่อื่น เพราะไม่งั้นเราจะวิ่ง เราจะหากันจน
ใช่
มันออกนอกสเกลไปเรื่อยจนไม่รู้จุด เอาระยะหวังผลก่อน
มัน
เพราะว่าเท่าที่ทราบก็คือมันจะมีกิ่งไม้ใต้น้ำเยอะ มีต้นไม้ใต้น้ำเยอะ แล้วก็ ถ้ากระแสน้ำไหลไม่มากน้องจะน่าจะติดอยู่ประมาณกิ่งไม้
ครับ
กับสองก็คือถ้าน้องลงติดหน้าดินเนี่ย บางทีเราถ้าเราไอตัวเนี้ยไม่ละเอียดหรือไม่ถึงเนี่ยมันวิเคราะห์ประเมินไม่ออก เราก็หลง พอเรามองไม่ออกใช่ไหมฮะ เราก็จะไปจุดอื่นเลย ทั้งที่น้องอาจจะอยู่แถวเดิม เพราะผมก็อยากจะเอาจุดนี้ก่อนเป็นจุดเริ่มต้น แค่นั้นเอง
คือตอนเนี้ยอุปกรณ์ที่เรามีวันเนี้ยนะพี่ผมว่ามันแม่น
นะ
นะพี่ยอดมันแม่นเพราะว่าพี่เอเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทซาวเดอร์ เขาเอาตัวอย่างดีมาเลยที่ติดเรือเราทุกลำวันเนี้ย
ใช่เพราะมันต้องใช้ประสบการณ์เล่นด้วยพวกเนี้ยมัน
มันเป็นของดี คือ ผมว่ามันถึงไอตัวเนี้ยมันใช้ได้200 เมตร คือมันน่าจะแม่นที่สุด
มันน่าจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเจอครับ
ใช่ครับมันมีเปอร์เซ็นต์แม่นที่สุดคือเราก็เนี่ยครับก็ตามที่พี่เนี่ยเขาวางไว้แล้วก็ส่วนทีมที่ support ก็เดี๋ยวพี่ก็ไปวางกันอีกทีว่าพี่เอจะเอาแบ่งหน้าที่กันครับ
ก็เดี๋ยวเราแบ่งหน้าที่กันแบ่งหน้าที่เป็นส่วนเป็นส่วนก็ support แล้วก็ถ้าจะมีค้นหาตามแนวชายฝั่งแนวตลิ่งหรือจะใช้โดรนเสริมอะไรก็วางแผนกัน
ครับ อืม
แต่ว่าในส่วนของการค้นหาสเกลนี่ผมอาจจะขอพื้นที่ก่อน
ครับ
เพราะว่าถ้าวิ่งตัดไปตัดมาเนี่ยมันจะทำให้เราหลง มันมีผล <laughs> มีผลบางทีเรื่องแบบนี้มันละเอียดอ่อน ครับเนี่ยก็ขอประมาณนี้เดี๋ยวผมจะไปตีตารางสเกลดูตรง
ได้พี่
นั้นแล้วก็เดี๋ยวจะต้องติดตั้งพวกนี้ให้จบ
อยู่ใน
นะ
พื้นที่ mark
ครูยอดครับ
เกาะอยู่นี่
พื้นที่ไว้
เรื่องดำน้ำครูจะพูดเลยไหมครับของนักประดาน้ำครับ
เกาะอยู่นี่ พี่ยอดครับเลย
แผนแรกก็คือเราจะเอาโซน่าลงก่อนใช่ไหมครับเอ็กโค
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับพี่
โซน่าลงก่อนสแกนก่อนใช่ไหมครับ
ตรง
ใช่ครับถ้าเจอเป้าหมายก็จะชี้เป้าให้
ครับ
แล้วก็เอาโดรนสำรวจลงไปก่อน
ใช่โดนสำรวจ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าระยะน้องแบบติดไม่ลึกมากนะ ก็อาจจะดำดูได้เลย
นักดำ
ครับ
ดูความลึก
เรายังไม่รู้ว่าน้องจะอยู่ด้านล่างหรือว่าจะติดกิ่งไม้แค่นั้นเอง
ถ้าความลึกมันนักดำลงได้ก็ใช้นักดำเลย
ไม่แต่ตอนเนี้ยคือที่นักการที่ครูยอดเตรียมไว้ก็คือ พี่ที่เตรียมไว้ที่
เทคไดเทคทีม
ใช่
tech dive นะครับต้องใช้ไตมิกนะครูยอดก็คือตอนนี้เราต้องยืนยันก่อนครับว่าเป็นใช่ร่างน้องจริงๆแล้วก็คำนวณความลึกให้แน่นอนที่สุดครับก็
เจอแน่
เดี๋ยวถ้าเรา
จะประสานทีม tech dive มา
ถ้าวันนี้ถ้ามันสแกน เจอใช่ไหมพี่ ทีมดำน้ำเนี่ยจะมาได้อีก1 วันถูกต้องไหมพี่
บินสามารถบินได้เลยครับบินมาได้เลยใช่ครับ
บินได้เลยปุ๊บ ก็จะทำงานได้วันรุ่งขึ้นเนาะ
ใช่ พอบินมาถึงเนี่ยก็ต้องวางแผนก่อน1 วันครับ
ครับ
แล้วก็อีกวันรุ่งขึ้นนะถึงจะดำเพราะว่ามันต้องใช้ไตมิก
คือตอนเนี้ยไอตอนเนี้ยผมว่าไม่มีปัญหาเดี๋ยวถ้าเราเจอใช่ไหมครับคุณยอด
ทีม ครับ
GPS เราทั้งหมดเนี่ย มัน mark จุดได้เลย
ใช่
แล้วเราก็ทิ้งทุ่นเลยเพื่อเป็นการที่
เดี๋ยว เดี๋ยวเรา mark เก็บแล้วก็เราส่งตำแหน่งมาที่ส่วนกลางด้วย
เราเอาให้ ชัวร์เลย
แน่นๆเลยครับ
คือทีม Tech Dive เนี่ยต้องชัวร์จริงๆครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ว่าจะให้เขาลงนี้เพราะว่าเวลาทำการใต้น้ำมันน้อย
ครับ
ต่อให้เขาใช้ heliox ก็แล้วแต่
ครับ
ซึ่งผมที่ผมคุยก็คือ ถ้าบอกว่าน้องจมที่100 เมตรจริงเนี่ย ทีมงานเขาทำงานใต้น้ำได้แค่ประมาณ5 นาที แล้วเขาต้องมาหยุดพักลมกดอีกยาวเลย
อืม
แล้วก็ ทีมเขาเวลาเดินเขาเดินทางมาส่วนใหญ่แล้วจะอยู่น่าจะอยู่เกาะเต่ามั้ง
ใช่ครับอยู่ตอนนี้อยู่เกาะเต่า
อยู่เกาะเต่ากว่าจะขึ้นมาอีก แล้วก็เขาต้องมาเบน อากาศที่จะใช้หายใจในกรุงเทพอีก ประมาณครึ่งวัน
อืม ครับ
เนี่ยครับ แล้วก็เดินทางมานี่แสดงว่าเรา จะหมดไปแล้ว2 วันอย่างน้อยในการเดินทางของ
อืม
Tech Dive นะครับ
ก็เอางี้ตามแผนพี่ก็คือพี่เอถ้าเราสแกนเจอปุ๊บเราก็ทิ้งหมายทิ้ง GPS เลย
ครับ
แล้วก็ให้พวกพี่บอยเนี่ยพวกทีมเนี้ย
ประดาน้ำ
ไม่ยังไม่ประดาพี่เราเอาทุ่นทิ้งเลย
อ่า
ทิ้งทุ่นตีกรอบไว้เลยแล้วก็เราให้ครูยอดประสาน
อ่า
ทีมดำน้ำมา เอาพี่เนาะตามนี้เนาะ โอเค
ก็เอาตามแผนเนี่ยครับ
ครับเดี๋ยวเราติดตั้งเสร็จเราก็ลง
เดี๋ยวขอใช้แผนนี้ก่อนเป็นแผนแรกแล้วก็เสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวลองมาประชุมกันดูอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะออกนอกกรอบไปเท่าไหร่
โอเค ครับ ได้ครับ
แต่ว่าผมว่าน่าจะประมาณนี้ก่อนเบื้องต้น
ได้พี่
ครับระยะหวังผลประมาณ600 เมตร
เดี๋ยวเช้านี้ก็คือเรือท้องแบนก็คือที่ยังไม่มีหน้าที่ก็คือห้ามออกก่อนครับให้เรือโซ
ไม่ออกได้พี่คือ
ให้เรือซาวเดอร์
ได้แต่ว่า
ออกได้แต่ว่าต้องห่างเรือ sounder เนาะ20 เมตรครับคือเราไปช่วยกัน